Z Fold สามเนี่ยตัวหนังสือครับมันจะไม่บังคอนเทนต์ของหนังหรืออะไรที่ก็ตามที่เราดูครับแล้วดูตัวหนังสือครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับส่วนถ้าเราดูในโน้ตธรรมดามันก็จะตัวเล็กๆแบบนี้คุณจะทำแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคุณจะทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ย มันแทบจะอิสระมากๆครับมันจะมีการล็อกโอเคมันมีการล็อกแต่ว่าเขาทำมาให้สำหรับการบังคับได้หมดตัวนี้มันก็ทำได้แค่ข้างบนกับข้างล่างบังคับทุกแอปได้หมดทุกอย่างครับในชีวิตที่คุณต้องการเลยทีเดียว
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรีวิว Samsung Galaxy Z Fold สาม อีกแล้วคลิปนี้แต่ว่าจะมาเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับใครที่ใช้ Galaxy Note อยู่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าการที่ Fold สาม มีปากกาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมยังไงบ้างทีนี้เนี่ยจะพูดโดยรวมก่อนว่า Fold สาม ดีขึ้นทุกมิติเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ย Fold จะเป็นแค่มือถือที่เป็นนวัตกรรมเนาะเอาไว้โชว์ความเท่หรือว่าสร้างความเสริมบุคลิกอะไรประมาณนี้นะครับเวลาไปเจอผู้คนต่างๆนานาผู้บริหารเนี่ยก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับหรือว่าคนชิคๆคนเก๋ๆเนี่ยก็ใช้เยอะเหมือนกันทีนี้พอเขาจับเป็น Fold สาม ที่มีฟังก์ชันปากกาเต็มรูปแบบแล้วก็ Samsung ไม่ได้ออก Galaxy Note อีกแล้วเนี่ยจะไป Fold ดีไหมการเขียนเป็นยังไงนะครับในการใช้ปากกาแตะลงหน้าจอพวกนี้จะได้ดีเท่า Note ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในรีวิวนี้นะครับโอเค Samsung Galaxy Fold สาม นะครับในมือผมเนี่ยมาพร้อมกับเคสที่เป็น Cover with S Pen โฟร์ Edition นะครับราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่ปากกามาให้ด้วยนะครับนี่แต่ว่าอันนี้คือเป็นปากกาแบบ โฟร์ Edition จะมีปากกาแบบ S Pen Pro ด้วยอันนั้นอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยทำมาได้พอดีนะครับคือถ้าใครที่ไม่ได้ใช้พวก Air Action เยอะๆนะครับหรือว่าใช้แค่การจดการเขียนเนี่ยผมว่าเซตนี้เป็นเซตที่ลงตัวครับเพราะว่าตัว S Pen Pro เนี่ยมันจะมีขนาดปากกาที่ยาวมากพอใส่มามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าดีที่รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาบางกว่าเดิมเวลาประกบเข้ากันมันก็จะบางกว่าเดิมแล้วก็ตัวเคสเนี่ยป้องกันเลนส์กล้องอะไรได้ดีทุกด้านเลยนะครับแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างแน่นด้วยนะอันนี้คือเคสแบบ Cover with S Pen โฟร์ Edition ก็วางขายด้วยกันสามสีย้ำไปกันอีกที Phantom Black Phantom Green แล้วก็ Phantom Silver นะครับอยู่กับผมนี่คือ Phantom Black ตัวนี้เป็นเครื่องที่ใช้งานประจำนะครับคู่กับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ทีนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะมี Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี จะได้รับฟรี Samsung Care Plus ประกันความเสียหายต่อเครื่องที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับประกันหน้าจอแตกเครื่องตกแตกและความเสียหายจากน้ำภายในหนึ่งปีนับจากวันแรกที่เปิดการใช้งานรวมถึงบริการส่งช่างเทคนิคถึงบ้านแล้วก็ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้เดี๋ยวเอาลิงก์ขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคลิกเข้าไปดูในเว็บ samsung dot co dot th ก็จะมีโอเคมาดู Dimension เครื่องกันก่อนนะครับระหว่าง Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี แล้วก็ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี น้ำหนักอยู่ที่สองร้อยแปดกรัม Z Fold สาม ห้า จี จะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกรัมซึ่งรับได้ไหมอันนี้มันรับได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นจอพับเพราะว่าเวลามันกางมาเนี่ยมันจะได้หน้าจอใหญ่เป็น เจ็ดจุดหก แต่ว่าถ้าพับเนี่ยจะเหลือ หกจุดสอง นิ้วแบบ เอช ดี Plus ซึ่งใน Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยจะเป็น หกจุดเก้า นิ้ว คิว เอช ดี Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ Display เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ใช้ Panel เป็น Dynamic เหมือนกันแล้วก็ใช้วัสดุเดียวกันเลยคือ Gorilla Glass Victus นะครับซึ่งแข็งแกร่ง โฟร์ก็ได้ทั้งนี้และหน้าและหลังเลยนะครับส่วนความสว่างหน้าจอนะครับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit peak brightness นะครับตัว Z โฟ สาม ห้าจี จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit brightness แต่จริงๆเทียบกันแล้วนะครับผมลองไปถ่ายรูปตอนเช้าอะไรมาเนี่ยสู้แสงดีทั้งคู่อันนี้ตัดประเด็นนี้ไปได้เลยนะครับถ้าจะให้สว่างกว่าก็ตามตัวเลขคือ Note ยี่สิบ Ultra แต่ถ้าใช้ตามองเนี่ยมันไม่ค่อยต่างคือจอ Dynamic อ่ะมันสว่างมากๆอยู่แล้วครับแล้วก็หากเทียบจอด้านในนะครับสมมติว่าโฟกามาคือการที่เสพคอนเทนต์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับพอกางมาจะเป็น เจ็ดจุดหก นิ้วจะเป็นสัดส่วน ยี่สิบสองจุดห้า ต่อ สิบแปด นะครับฉะนั้นถ้าจะพูดตามความละเอียดจริงตัวโน้ตจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก พี พี ไอ นะครับส่วน Z Fold สาม ห้าจี อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเอาจริงๆแล้วในการเสพคอนเทนต์เนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเราไม่ได้เพ่งจนอันนี้คือผมว่ามันพอแล้วนะครับในระดับ สามร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปเนี่ยการใช้งานหน้าจอเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนี่มันจอใหญ่เวลามันใช้งานมันถ่างอะไรเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะจอมันใหญ่กว่ามากๆครับเวลาจอใหญ่เสร็จปุ๊บคุณใช้ปากกาในการขีดเขียนเนี่ยได้สบายเลยเวลาจะเซ็นจะถ่างจะอะไรเนี่ยจะง่ายกว่าโน้ตค่อนข้างเยอะโน้ตเนี่ยเวลาใช้เนี่ยปากกาก็จะแท่งเล็กกว่าเนี่ยคือปากกาของโน้ตนี่คือปากกาของโน้ตนะครับด้านซ้ายแล้วก็ Z Fold สาม ด้านขวาจะมีการถนัดมือที่ต่างกันมากนะครับเวลาเซ็นเนี่ยบางทีมืออย่างผมเนี่ยมันใหญ่ในเมื่อมันมีทางเลือกที่ดีกว่าผมก็ต้องใช้โฟร์ซึ่งจริงๆผมก็ต้องซื้ออยู่แล้ว Z Fold สาม ห้าจี เนี่ยแต่ว่านี้มาทำให้ดูว่าเวลามันเซ็นเนี่ยมันมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับแล้วเวลาแปลภาษาเนี่ยมันจะปรับตัวหนังสือได้ใหญ่แต่ว่ามันก็แปลได้แค่สั้นแค่นี้เพราะว่ามันแคบกว่าแต่ว่า Z Fold สาม เนี่ยเวลาแปลเอกสารยาวๆใหญ่ๆทั้งหน้าทั้งแผ่นเนี่ยมันแปลได้ง่ายแล้วมันก็มาทั้งแผ่นเลยนะครับนี่คือความสะดวกสบายที่ Z Fold สาม ห้าจี มีอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายคือตัว Note ยี่สิบ นะครับก็จะมีติ่งอยู่ตรงนี้ส่วน Z Fold สาม ห้าจี ก็จะเป็นกล้องใต้จอไปแล้วนะครับมันก็จะมองไม่เห็นนะมันก็จะเนียนๆไปแต่ว่าถ้ามองเพ่งๆในเวลาเราเปิดคอนเทนต์ที่มันมีแบบสีใสๆใบๆเงี้ยมันก็จะเห็นเมกพิกเซลครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิด Netflix เปิดอะไรเนี่ยมันจะเนียนไปอย่างนี้เลยสเปคด้านอื่นนะครับ ซี พี ยู เครื่องขายไทยเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ โอเค อันนี้เรารู้อยู่ดีว่าแบตมันอาจจะหมดเร็วไปหรืออะไรในแบต สี่พันห้าร้อย แต่ตัว Z Fold สาม ห้าจี เป็น Snap แปดแปดแปด ครับ ตัวท็อปสุดต่อให้มันร้อนยังไงเนี่ย ผมว่านะ มันก็ยังโอเคกว่าตัว Exynos เก้าเก้าศูนย์ ถ้าไปใช้งานแบบหนักจริงๆ ปริมาณแบต Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ Z Fold สาม ห้าจี อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ชาร์จเร็วเท่ากัน ยี่สิบห้า วัตต์เท่ากัน มี Reverse Charge เหมือนกัน Note ยี่สิบ Ultra จะใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมง สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ นาที ตัว Z Fold สาม จะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ทีนี้พอมันจอใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็แทบจะไม่ต้องพกแท็บเล็ตเลย คือบางคนไม่ได้อยากได้แท็บเล็ตแบบ สิบ นิ้วอะอยากได้แบบแปด นิ้วอะไรเงี้ย มันก็คือ เจ็ดจุดหก นิ้วแล้วอะก็มันก็ใหญ่พอที่จะสามารถเขียนอะไรง่ายๆลงไปได้ครับ หรือว่าใช้ในการแปลภาษา เรียนภาษาจากการเล่นมัลติมีเดียได้ อ่าเดี๋ยวทำให้ดู Z Fold สาม เนี่ย ตัวหนังสือครับ มันจะไม่บังคอนเทนต์ของหนังหรืออะไรที่ก็ตามที่เราดูครับ แล้วดูตัวหนังสือครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ ส่วนถ้าเราดูในโน้ตธรรมดา มันก็จะตัวเล็กๆแบบนี้ แล้วมันก็จะบังคอนเทนต์ที่มันมีอยู่ นี่ เวลาคุณดู Z Fold สาม ครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ นี่คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเวลาดูคอนเทนต์แล้ว มันจอใหญ่มากครับ หรือว่าจะถ่างเนี่ย โอ้ เต็มเลยนะครับ เวลาคุณแปลภาษาครับ สมมุติว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยไม่มีภาษาไทย ก็ใช้ปากกาตัวนี้นะครับ แตะ คุณก็แตะเลยครับ นี่ that definitely อะไรเนี่ย that definitely นะครับ หรือว่าจะกดแบบแปลทั้งประโยคนี้ ปั๊บ นี่ขึ้นมาเลยนั่นคือความชำนาญ อะไรประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเรียนจากการเล่นมัลติมีเดียได้เลย นั่นคือความวิเศษของ ซี โฟร์ มันไม่ได้ทำมาให้ขายงานเป็นผู้บริหารหรืออะไรอย่างเดียวครับ แต่มันทำมาแบบ full function มากๆ ฉะนั้นการใช้ปากกาต่างๆดี อันนี้คือคอนเทนต์ที่แบบเปิดมาโดยที่ไม่ได้ขยายจอใหญ่ มันก็เต็มตาเกินกันกันอยู่แล้วนะ อ่ะพอเราขยายจอใหญ่ครับปุ๊บขยายครับปั๊บดูครับ โอ้โหใหญ่กว่ากันเยอะมากครับ ดูได้เลยครับ ซึ่งเวลาดูหนังเนี่ย หรือดูช่อง YouTube ต่างๆนานาเนี่ย มันก็จะจอใหญ่แบบนี้เลยครับ เต็มตามาก เหมือนดูจอแท็บเล็ตเลย แต่ว่าคุณก็จะเห็นรอยพับอยู่นะ มันบอกไม่ได้ที่จะไม่เห็น คือมันก็เห็นแหละ แต่ว่าถ้าดูในระดับความสว่างที่เพิ่มขึ้นมาประมาณเนี้ยครับ คุณจะไม่ค่อยซีเรียสกับมันเท่าไหร่ละไอ้ไอ้ตรงรอยพับ แลกกลับมาด้วยที่จอใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเวลาเลื่อนดูครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่หรือจะหักแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งดูแบบนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ตั้งดูแบบนี้ก็ได้ สบายครับ เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยสบายเลย เราก็ตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็ดูไปด้วย ตัวนี้ตั้งไม่ได้นะ สวยจังเลยครับ มันก็จะมองเห็นคอนเทนต์แบบทีละคู่เลยนะครับ ส่วนตัวเดิมที่เป็นโน้ตเนี่ย มันก็จะเห็นทีละเท่านี้ ยิ่งเป็นการหาข้อมูลที่ต้องการใช้การเปรียบเทียบระหว่าง สอง หน้าจอ ตัวนี้เหมือนมีโทรศัพท์ สอง เครื่องเลย ผมไม่จำเป็นจะต้องใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วก็โน้ตเพื่อมาหาข้อมูลเป็น สอง เครื่อง แต่ตัวนี้ครับ คุณสามารถเปิดแบบนี้ อันเนี้ยผมเปิดเทียบสเปคกันระหว่าง Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี กับ Galaxy Z Fold สาม เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปิดอีกแท็บหนึ่งขึ้นมา ลากใส่แบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับ คุณเทียบสเปคสองอันนี้ได้ แต่โน้ตเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ มันทำได้แค่ข้างบนเนี่ยหนึ่งอัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ย แค่หนึ่งอันเท่านั้น แค่นี้เอง มันก็จะต่างกันเยอะมากนะครับ ซึ่งเวลาเราดูเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะเอียงมาแบบนี้ใช่ไหม เป็นแนวทางกว้าง ตัวนี้ก็ยังได้เปรียบอยู่ดีครับ ปั๊บ นี่คุณดูความ โอ้โห อลังการครับ มันต่างกันมากเลยครับคุณผู้ชม เนี่ย ส่วน feeling การ touch เนี่ยผมได้บอกไปในรีวิวของตัว Z Fold สาม ห้า จี แล้วว่า โอเคมันเป็น Ultra Thin Glass นะครับ มันสู้ตัวที่มันเป็นกระจกนี้ไม่ได้ก็จริงแต่ Samsung เนี่ยพัฒนามาแล้วจนแบบว่ารู้สึกว่าเวลาเรา touch เนี่ย มันไม่ใช่ตัวที่เราแบบ touch ลงไปแล้วมันเป็นชั้นแบบพลาสติกชั้นฟิล์มอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็รู้สึกว่าเนี่ย มันก็แข็งแรงพอประมาณนะครับ เอาเป็นว่าถ้าให้เทียบเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณมือถือ Samsung rate ประมาณหมื่นปลายๆที่เป็นกระจกนะ ถ้าจะเทียบกันเนี่ยผมว่าให้ประมาณ แปดจุดห้า แปด คะแนนเต็ม สิบ ของเวลาการ touch เงี้ย แต่จริงๆคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้ซีเรียสขนาดนี้ มัน touch ดีแล้วครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมด Lab โหมด Lab ของมันสามารถบังคับไอ้นี่ได้อินสตาแกรมที่ผมเคยทำไปครับอินสตาแกรมจะไม่ยอมบังคับอะไรก็ตาม แต่ว่าตัวนี้ครับเอาอินสตาแกรมมาใส่ข้างล่างได้ครับ เดี๋ยวคุณดู Note ยี่สิบ Ultra นะครับ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตให้ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยทำได้ไหม ไม่มีทางที่จะทำได้เห็นไหมคุณเปิด Instagram ไม่ได้ มันจะสะดวกสบายอย่างยิ่งยวดเลย ถ้าเราใช้ multitasking หลายๆ จอ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์และทำได้ดีมากนะครับ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคุณจะทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ย มันแทบจะอิสระมากๆครับ มันจะมีการล็อก โอเค มันมีการล็อกแต่ว่าเขาทำมาให้สำหรับการบังคับได้หมด ตัวนี้มันก็ทำได้แค่ข้างบนกับข้างล่าง แต่ว่าตัวนี้ทำได้ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็สามารถเมมเป็น สาม แอปได้แบบนี้ครับ อ่ะ สมมุติว่าคุณคุย Facebook อยู่ วางนี้นะครับปุ๊บ แล้วคุณก็อ่ะคุยกันเหมือนกัน วางอยู่แล้ว แล้วก็ลากไปอย่างนี้ครับ ปิดเลยครับ คุณเล่นทั้ง Instagram และ Facebook พร้อมกันได้ โดยปกติมือถือมันทำไม่ได้นะครับ นอกจากคุณจะเข้า Instagram จอใหญ่ๆเลย นี่คือ Instagram แล้วคุณก็ต้องมาย่อ Facebook ครับ ให้มันเป็นจอเล็กๆแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ฟินไหมเนี่ยเล่น Facebook ได้แค่นี้ แต่นี่ครับ คุณเล่น Instagram พร้อมกันทั้งสองจอเลยครับ ไปดิ มาดิ จะพิมพ์กี่คนนะนะครับ ลูกค้ากี่คนก็เข้ามานะครับ คือบางคนทำธุรกิจแบบ Instagram ด้วย ติดต่องาน Instagram ด้วย แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ บางคนเนี่ยหาข้อมูลจาก Facebook อะไรประมาณนี้ หาพร้อม Instagram อะไรประมาณนี้ หรือคุณจะเล่น Pinterest หาไอเดียการแต่งบ้านอะไรเยอะแยะมากมายครับ ยิ่งเป็นการทำงานที่ต้องใช้การพิมพ์ คุณหักแบบนี้ แล้วคุณเปิด ดับเบิลยู พี เอส Office อ่ะ เนี่ย คุณหักสิครับ คุณพิมพ์ได้เลย เราเองนะ ยิ่งใช้บ่อยๆครับ ยิ่งถนัดไอ้แป้นตัวนี้จริงๆ ตอนแรกไม่ถนัด เหมือนที่รีวิวไปตอนแรกตอนแรกไม่ค่อยถนัด แต่พอใช้ไปใช้มาเราเอง เราเอวเฉยเราเองนะ มันจะเริ่มเร็วครับ คือเราสามารถทำอย่างเงี้ยแล้วพิมพ์ได้ครับ แถมมีปากกาด้วยก็จดไปได้นะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ย Z Fold สาม ดีกว่าเห็นครับ ความร้อนเนี่ยขึ้นผมว่าพอๆกันเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น Snap แปดแปดแปด แต่ว่าเดี๋ยวรอเขาอัปเดตความร้อนตอนนั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวเกมอีกทีแบบหนักๆเลยนะครับ เผื่อคนเอาซื้อไป แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะการเอาไปเล่นเกมมากๆ มันเหมาะการไปทำงานทำธุรกิจเรียนอะไรประมาณนี้ ทุกอย่าง everything jingle bell ในชีวิต ยกเว้นการไปเล่นเกมหนักๆอันนั้นเป็นมือถือเล่นเกมดีกว่า ซึ่งไอตัวโน้ตเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเรื่องการเล่นเกมหนักๆเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเราจะเทียบเนี่ยยังไง Z Fold สาม ก็ได้เปรียบ ยกเว้นคุณเล่น อาร์ โอ วี จอเนี่ยมันค่อนข้างจะแคบนะครับ อันนี้คุณต้องมาเล่นจอเล็กแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เข้าไปดูในรีวิวนะครับ เราได้บอกไว้หมดแล้ว แล้วเวลาเราวิดีโอคอลไอ้ตัวนี้มันต้องไปซื้อเคสที่มันตั้งได้หรือมันอาจจะหนานูนอะไรขึ้นมาครับ แต่ตัวนี้เท่มากครับ เวลาเราซูมคุยกับวิดีโอคอลคุยกับทีมงานเนี่ยเราหักปุ๊บเราคุยได้เลยครับ หักตรงไหนก็ได้ครับ หรือว่าจะตรงนี้เราจะตั้งบนโต๊ะแล้วก็หักปุ๊บ ตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ Flex Mode เนี่ยรีวิวกันไปแล้ว แต่จริงๆแล้วคลิปนี้อย่างบอกว่าถ้าใช้โน้ตอยู่แล้วตัดสินใจว่าจะมาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันทำ multitasking เก่งมากๆครับ ซึ่งอย่างที่บอกมีโหมด Labs คุณจะมาบีบเกม คุณจะมาเล่น Instagram แบบนี้ ไม่มีมือถือตัวไหนบังคับให้คุณทำนะ แล้วคุณเอาเกมมาแบบนี้ คือมันสุดยอดมากเลยจอร์ดอ่ะเดี๋ยวหันละข้างๆก็ได้เห็นไหม เนี่ยเล่นเกมนี่ Instagram นะครับ หรือคุณจะเอา Facebook มาแบบนี้ Instagram ครึ่งหนึ่ง Facebook ครึ่งหนึ่งเล่นเกมข้างล่างปล่อยบอทแล้วไอ้ตัวนี้ทำไม่ได้นะ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ทำไม่ได้ ซึ่งตัวนี้ทำได้ แล้วผมก็คิดว่า multitasking ตอนนี้เนี่ย Samsung น่าจะโหดสุดๆ ต้นๆ เลยนะ ของโลกนะครับ การทำแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าดีมาก แต่ว่าถ้าต้องการใช้ฟังก์ชันที่มันเหมือนตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ที่มี Air Action อะไร คุณต้องซื้อ S Pen Pro นะ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนั้นเนี่ยจะใช้งาน S Pen ได้เหมือนตัวนี้ แต่อันนี้เขามีให้เลือกไง Samsung ว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้แบบ Pro ไปเลย ใช้แค่นี้ขีดเขียนก็พอนะครับ Z Fold สาม คือเป็นมือถือที่ผมชอบมากมากๆในปีนี้นะครับ คือถ้าไม่นับเรื่องแบบมันเล่นเกมแล้วมันร้อนอะไรเงี้ย อันนี้คือข้อพิจารณาจำกัดของมัน แต่ถ้าคือผมเป็นคนทำงานอยู่แล้วไง มันก็จะมันเป็นอะไรที่ชอบมาก คือจอมันใหญ่มันเขียนง่ายกว่าเดิม เวลาผมเซ็นเอกสารหรือแปลเอกสาร vendor อะไรที่มันมาเยอะๆเลยนะครับ เป็นสเปค ต้องมาแปลระหว่าง สอง อันแข่งกันเนี่ย ผมใช้ Fold สาม เนี่ยแปลได้เลย ทั้งหมดเลย แต่นี้ต้องมาแปลทีละหน้า อันนี้แปลได้ทีละ สอง หน้า ซึ่งไวกว่ากันเยอะครับ ฉะนั้นเวลาเรามีค่ามากครับ เก็บเวลาของเราไว้ให้กับคนที่เรารัก ฉะนั้นซื้อนะครับ Z Fold สาม ห้า จี ตบมือครับขายเก่งซะเหลือเกินนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ multitasking นี่สู้ Z Fold สาม ไม่ได้เลย กินขาดยอดเยี่ยมเฉียบขาดสุดๆ ทีนี้มาเรื่องกล้องครับ เรื่องกล้องจะไม่ขอพูดเรื่องกล้องใต้จอ เพราะว่าเราได้รีวิวกันไปแล้วว่า ถ้าเกิดคุณใช้กล้องใต้จอมัน สี่ ล้านพิกเซลเนี่ย ความละเอียดมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ถ้าใช้กล้องหน้าที่มี สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะผมปรามาส Z Fold สาม ห้า จี ไว้ว่ากล้องหน้า สิบ ล้านเนี่ยประมาณ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี แน่นอน กล้องมันจะต้องแบบไม่โอเค แต่พอมาใช้จริงๆครับ ต่างชั้นลิบลับสิ้นเชิงครับ คือผมก็คิดว่าเขาไปเน้นแบบนวัตกรรม เน้นการจดเขียนอะไรเนี้ยใส่มาให้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วกล้องหน้าครับ ดีกว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เยอะมาก ๆ ครับ ผมที่เรียกได้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ up เลยทีเดียว เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาให้ตอนเช้าจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่พอแสงน้อยเท่านั้นครับ ห่างกันเยอะมากยิ่งเป็นวิดีโอครับ เอาง่าย ๆ ว่าถ้ายังห่วงกล้องของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี อยู่นะ ว่าเฮ้ยพอไปใช้ Z Fold สาม กล้องมันจะดีเท่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ไหมผมบอกแล้วดีไม่เท่าก็จริงครับ แต่ใกล้เคียงอ่ะมันไม่ได้มี depth ที่ดีเท่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี เพราะว่าตัวนี้เซ็นเซอร์มันใหญ่ แต่ว่าต้องบอกไว้ว่าตัวนี้เก็บแสงเก็บอะไรมาได้ดี ถ้าเทียบกับ Note ยี่สิบ Ultra กล้องหลังเนี่ย สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้าน เท่ากัน Ultra Wide เลนส์อะไรเงี้ย คือจะไม่พูดสเปคละ เดี๋ยวรูปขึ้นมาแล้วกันว่าคุณดูรูปตอนเช้าตอนมืดเป็นยังไง นี่คือกล้องหลังของ Z Fold สาม และ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับในการเทียบตัว Z Fold สาม เนี่ย ผมได้ไปเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วถ้าคุณได้ดูรีวิวนะครับ การซูมระดับคูณ สิบ เนี่ย แทบจะคือสู้ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าก็ใกล้เคียงอะไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เลนส์ซูมก็ถือว่าใช้ได้ Ultra Wide ไม่ต้องห่วง ตัวนี้เนี่ย Optimize Scene มาแบบที่คนไทยชอบมากเลยคือถ่ายฟ้าสว่าง มีหนำซ้ำครับ ถ่ายวิดีโอเลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพเลนส์ Ultra Wide แสงน้อย เดี๋ยวไปดูวิดีโอและเลนส์ Ultra Wide แล้วกันว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆ มันทำได้ดีกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ด้วยซ้ำไปนะครับเลนส์ Ultra Wide แต่เลนส์หลักก็ต้องเข้าใจว่าเซ็นเซอร์มันมีขนาดที่เล็กกว่า แต่มันก็จะได้ตรงที่มันถ่ายใกล้ๆได้ดีกว่า อันนี้ก็ต้องสลับกันเอานะครับ คนที่เป็นผู้บริหารส่วนมากก็ถ่ายเอกสารแหละ ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าคุณภาพกล้องครับ กล้องหน้าดีกว่าชัดเจน กล้องหลังก็ดีกว่าใน detail บางอย่างนะครับ ประมาณนี้แล้วกันระหว่างการเปรียบเทียบระหว่าง สอง ตัวนี้ น่าสนใจไหมผมว่าถ้าเกิดคนใช้โน้ตนะครับ น่าสนใจมากเพราะว่า หนึ่ง บานพับ แล้วก็ตัว armor อลูมิเนียมเนี่ยมันทำมาแข็งแรงแล้ว บานพับก็เขาบอกว่าเคลมมาแข็งแรงกว่าเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแล้วก็การจับมันจะไม่ใช่ฟิล์มเหมือนเดิม เนี่ยมันจะเป็นแข็งๆเหมือนกระจกไปแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งอย่างเงี้ย นิดเดียว ฉะนั้นไอ้เรื่อง feeling การเขียนเนี่ยห่างไม่ได้ผมรู้สึกว่า Z Fold สาม เขียนดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยจอที่มันใหญ่กว่า แล้วก็การเขียนได้รวดเร็ว smooth กว่า แต่การวาดรูปเนี่ย อันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ใช้วาดสองตัวนี้ แต่การจดเนี่ยยังไง Z Fold สาม ก็ดีกว่า ทุกมิติ Multitask ดีกว่า Labs ดีกว่า บังคับทุกแอปได้หมดทุกอย่างครับ ในชีวิตที่คุณต้องการเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะครับ ก็สรุปกันไว้แค่ตรงนี้สำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี และ Z Fold สาม ห้า จี ใครต้องการรายละเอียดลึกซึ้ง ลึกลับ ซับซ้อนอะไรมากกว่านี้ก็เม้นถามกันได้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำรีวิว วี เอส แบบจริงๆ จังๆ ให้อันนี้มาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณใช้ Note หรือใช้ Ultra อยู่เนี่ย Z Fold สาม ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่อนข้างน่าสนใจ จะน่าเล่นแค่ไหนผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆสำหรับคนที่ชอบนวัตกรรมด้วยนะ แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยสำหรับมือถือจอพับทุกวันนี้ราคานี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ